มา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  เอาไหม พี เอฟ ซี ดูหน่อย นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
โอ้ใจเย็นใจเย็นโอ้
เฮ้ยใจเย็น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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี่ นี่ มามามาปิ๊กมาปิ๊กมาโอ้ทุกคน
เฮ้ยใจเย็น
เนาะก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่ป้านา ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับทุกคนในตอนนี้นะทุกคน ผมได้ขึ้นมาหาน้องมนุษย์ถ้ำเช่นเคยนะทุกคนแล้วตอนนี้ผมมาผมเหนื่อยมากนะทุกคนแล้วผมมาอีกเลยประมาณประมาณสองกิโลนะเราก็จะถึงกันแล้วทุกคนแต่ฝนดันตกเนี่ยทุกคนผมเลยอ่า อ่าจะเปิดกล้องตรงนี้เลยนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปถ่ายทีนู่นเลยนะทุกคนก็วันนี้นะทุกคนผมก็มากับน้องฮันนะครับผม
สวัสดีครับผมหานพาเดินนะครับ
แล้วก็นี่นะครับทุกคนน้องเพิ่งเปิดช่องใหม่นะทุกคนนี่นะครับ
สวัสดีครับ ช่องผมปิ๊กอาปาเช่นะครับ
ครับทุกคนอ่าอ่าชื่อช่องน้องก็คือปิ๊กอาบาเช่นะทุกคนเดี๋ยวผมจะ แปะอ่าผมจะแปะรูปไว้ให้นะทุกคนอ่าแล้วก็นะทุกคนในวันนี้นะทุกคนผมได้นำของมาเยอะมากๆนะทุกคนแต่ว่า เดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้ดูเอ้ยจะขึ้นไป ถ่ายในบนถ้ำนะทุกคนตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะรีบรีบพาน้องสองคนไปนะทุกคนก็เพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะครับผมไปกันครับ
โอ้ไปกันเลยครับผม
อ๋อทุกคนครับตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาถึงบริเวณถ้ำแล้วทุกคนฝนตกฝนตกมากๆเลยทุกคนแต่ก็ดีอย่างหนึ่งนะทุกคนมันไม่ร้อน
ใช่ มันตรงมาก
เดี๋ยวต้องรีบเดินเลยหน่อยนะทุกคน เหนื่อยป่ะปิ๊ก
ได้อยู่พี่
อ๋อ ถึงถ้ำกันแล้วนะทุกคน นี่กันเลยนะทุกคน ถึงถ้ำมันที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน นี่เลยครับ แต่ละคน คนเดี๋ยวจะพาน้องปิ๊กเข้าไปกันแล้วนะครับผมไปไปกันเลย ยูฮู มีคนอยู่ไหม วู้โอ้โอ้ อ๋ออยู่นู่นไงอยู่นู่นมาแล้วมาแล้ว มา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  เอาไหม พี เอฟ ซี ดูหน่อย นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย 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 เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
โอ้ใจเย็นใจเย็นโอ้
เฮ้ยใจเย็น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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี่ นี่ มามามาปิ๊กมาปิ๊กมาโอ้ทุกคน
เฮ้ยใจเย็น
น้องน้องเจอ เจอ น้องปิ๊กมาใหม่นี่ เหมือนคนไม่คุ้นหน้านะทุกคนใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
อ่ะนั่งลงก่อนเดี๋ยวโอ้ ลงนั่งลงก่อน เออ
โอ้เกือบเกือบแล้วผมเกือบแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โห ชลมุนเลยเดี๋ยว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 เอาออกมาก่อน
กลับแล้วพี่
นี่ มาด้วยกันนะ ได้ยินป่ะนี่มาด้วยกัน เดี๋ยวปิ๊ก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 เดี๋ยวลองมาลองมาขอจับมือน้องหน่อย
ลองอ้อมข้างหน่อยครับ
นี่นะอันนี้วางก่อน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 ฮะเฮ้ย
เฮ้ย
กลับมากลับมาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวกลับมากลับมา
ใจเย็น ใจเย็นโอ้โห
โอ้โห แม่จะใส่อย่างเดียวเลยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
พี่ด้าช่วยผมด้วย
นะฮะถือกล้องให้พี่
ได้ได้ได้
ไม่ได้ ใจเย็นใจเย็น มาด้วยกัน มาด้วยกัน อืม โอ โอเค
เขาฟังอยู่เขาเขาคงจะฟังโอเคออกเลย
มา น่าจะเข้าใจอยู่นะไหนลองมาขอจับมือหน่อย
อ่ะ
เกือบแล้วพี่เกือบแล้ว
จับมือหน่อย ให้พี่ลองขอน้องเขาจับมือหน่อย เหมือนคนเลยเหมือนเราเออ เออ
เออ
โอเค
คนดีคนดีมาดีมาดีไม่ได้มาร้าย
โอเค ไม่นะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในถ้ำกันนะวันนี้เตรียมของมาให้น้องเยอะมากๆเลย
ครับผม
เดี๋ยวเราเข้าไปในถ้ำกัน โอเคครับทุกคนในตอนนี้เราก็ได้พาน้องมนุษย์ถ้ำมานั่งยังบริเวณ นี้เช่นเคยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาให้ดูทีละอย่างเลยนะทุกคนวันนี้นำของมาเยอะมากๆเลยนะก่อนอื่นนะผมนำเสนอด้วยนี่เลยนะทุกคนโอ้ยใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
นี่เลยนะทุกคนได้ซื้อมาม่ามาเก็บไว้ให้น้อง
อืม
เยอะมากๆนะทุกคน
จัดเต็มเลย
แล้วก็มีปลากระป๋องด้วยนะทุกคนนี่มาม่าปลากระป๋องนะทุกคนนี่นะครับผม <laughs> มีอมยิ้มมาด้วยอันหนึ่งนะทุกคนแถม
ไม่รู้ว่าน้องกินเป็นหรือเปล่านะ
<laughs> อ่า นี่นะทุกคน แล้ววันนี้นะ ก็ยังมี
ข้าว
ข้าวกับ
เออ
แกง แกงนี้เยอะมากๆเลยนะทุกคนมีทั้งอ่าผัดเผ็ด ผัดพริกแกงแล้วก็ อ่ากะเพรานะครับทุกคน มีอันนี้เก็บไว้ให้น้องกินตอนเย็นนะทุกคนเนี่ย ทุกคนนี่ไอ้นี่เราจะเก็บไว้ให้น้องกินตอนเย็นนะทุกคนนี่ ของก็ประมาณนี้นะ น้ำระหว่างทางแล้วทุกคนเกือบหมด นี่เลยทุกคน ก็มา
เออ
ยังมียังมีขวดหนึ่งนะทุกคนขวดใหญ่นู่นนะทุกคน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นนะ
ก่อนนี้เลยนะทุกคนทีเด็ดนะทุกคนนี้ เอาให้ พี เอฟ ซี ดูหน่อย เนี่ยดูเออ นี่เลยนะทุกคน
ลูกหลานใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ทุกคนนี่แหละครับจะเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะต้ม เป็นไส้ไส้หมูที่เราต้มสุกแล้วนะทุกคนอันนี้จะจิ้มน้ำน้ำจิ้มแล้วก็ให้น้องกินดูนะทุกคน
อืม
ไส้ตันไส้ตัน
ก็ อ่านะทุกคนเดี๋ยวจะให้เออ
เออ
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
น้องสนมากเลยนะทุกคน นะทุกคนเดี๋ยวจะให้น้องลองชิมดูนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวให้น้องชิม เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มออกมา
น้ำจิ้มไหมพี่น้ำจิ้มอ่ะ
น้ำจิ้มออกมา
โอ้โอ้โอ้
อืม อืม
เออยังไม่ไม่ใช่กินอันนี้กินอันนี้มาเนี่ยมา
เดี๋ยวเดี๋ยวฮัน นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวล้างก่อนล้างมือด้วย
ได้ได้ได้
บอลเขาดีกว่าซนมากๆเลยนะทุกคน
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ไม่เหมือนกับวันแรกที่เจอนะทุกคนเดี๋ยวนี้น้องซนมากๆเลย อ่ะ
พี่ด้าเอาแล้วเอาแล้วใจเย็นใจเย็น
ยังไงพี่ทำไง
เทเทนี้ลงไปแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม
เทเท
อาซาคือ
ราดน้ำจิ้มได้ป่ะพี่
อ่า
ยังไม่ยังไม่ใช่
เออเดี๋ยวน้องก็จะมาสักคือว่าอ่ะฮะ โอ้โหจับเองแล้วเนี่ยทุกคนจับอีกแล้วเฮ้ยมียางปะมี พี เอฟ ซี บอกหลายคนเลยให้รวบผมให้หน่อย นี่มียาง หายางก่อน
อืม อืม โอ้
หาล้างมือยัง
ยังเลยพี่
ล้างก่อนที่ล้างมือก่อนล้างมือล้างมือก่อนล้างมือ เดี๋ยวลบผมให้น้องหน่อยนะ
เดี๋ยวขอล้างมือก่อนนะ
โอ้ย โอ้แต่เที่ยว
กับข้าวที่พี่ด้าเอามาฝาก น้อง
อืมล้างมือแล้วพี่
บารับพริกครับ
ลบแค่นี้ก่อนนะทุกคนเอาไปให้กินสะดวกสะดวกเลยนะ
โอ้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  โอ้ อะไรนะ <laughs> น้องน่าจะอร่อยนะพี่นะ
เผ็ดแน่เลยผมว่า
แกะแกะเอ้ยพี่แกะน้ำให้เขาเลย
นี่ พี เอฟ ซี ด้วยนะทุกคน ผมนำแกงมาเยอะมากนะทุกคนเนี่ย นี่
โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ อืม น้องน่าน่าจะอร่อยนะพี่นะ
อืม เอาอีกเอาอีก <laughs> เอาอีก
ติดใจติดใจไส้หมู
นี่เลยนะทุกคน เป็น มาม่า
ทำเป็นดุ
อันนี้มาม่าที่พี่ เอฟ ซี เขาส่งมาให้ฮันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับผมใช่ฮะ
ใช่ปะ นี่เป็นมาม่าที่พี่ เอฟ ซี ของน้องฮันส่งมานะครับผม เยอะมากๆเลยนะเนี่ย ต้องขอขอบคุณพี่ เอฟ ซี ด้วยนะครับผม นี่ครับมีปลาป่องด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ให้น้องนี่แหละ แล้วก็เดี๋ยว
โอ้ เขาเขาน่าจะเขาอร่อยนะ
ว่า
ไม่รู้ว่าเผ็ดหรือว่าอร่อย กินใหญ่เลย
อืม ด้วย กินโดนอะไรตับเหรอ ตับเหรอ น่าจะไม่ชอบกินตับแล้วทุกคนขายทิ้งเลย
โอ้
วันนี้ผมจะเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็คือจะเก็บไว้ให้น้อง
ไม่กินตับบ้างพี่
โอ้
นะทุกคน
กิน
ไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวกินกันนะ
เก็บไว้ให้น้องครับ
โอ้ อร่อยนะเมื่อกี้มากินโดนต่ำเลยน้องเขาไม่อร่อย
ขายทิ้งงอกทุกอย่างเลย
อืม กินโดนเยอะนี่น้องอร่อยนะ
ดูไปดูมาน้ำลายผมก็ไหลเหมือนกันนะครับ
<laughs> เฮ้ยแต่มันมันแซ่บจริงๆนะ ผมได้กินอ่ะ แต่ว่าเราต้องให้น้องแบบน้องแบบกินเป็นระเบียบเรียบร้อยนะที่ผมป้อนเนี่ยก็คือแบบว่าอยากให้กินแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะก็แบบจะสอนเขาว่าไม่ให้กินมูมามนะครับผม โอ้ อืม เออ น้ำลายผมไหลตามเลย
อันนี้น้ำที่พี่ด้าเคยเอาเอาขึ้นมาใช่ไหม
ใช่
ทำไมน้ำเย็นจัง
เย็นในถ้ำเนี่ยเย็นเย็นมากๆเลยนะ เป็นไงบ้างในบอกความรู้สึกที่เย็นเย็นมากไหมข้างในถ้ำเนี่ยบอกพี เอฟซี
น้อยผม
หน่อยดิ
เย็นมาก
นี่ทุกคนน้องปิ๊กเนี่ยเข้ามาใหม่ๆเนี่ยเข้ามาใส่ครั้งแรกเนี่ยยังบอกเลยนะทุกคนว่าเย็นมากๆเลยนะทุกคน นี่หันกินด้วยเลยนะทุกคน
ก็น้องน้องเขาป้อนผมนะเมื่อกี้
อ่าเดี๋ยวนี้น้องเอาจับกับมือได้แล้วนะปกติแล้วนะฮะนะ
ใช่ครับผม
มารอบแรกเนี่ยโอ้โหมุมมามจัดๆเลย
โอ้
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะนอนพักผ่อนกันหน่อยนะทุกคนหลังจากที่ได้เดินทางมาระยะไกลนะทุกคนนอนพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวผมว่ากับน้องฮันเนี่ยจะเหลือจะลองไปลาดตระเวนดูน้องอีกคนหนึ่งดูนะ
ใช่ครับผม
ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะนอนพักสัก ไม่รู้นะตื่นตอนไหนก็ไปตอนนั้นนะทุกคนก็
ใช่ฮะ
เดี๋ยวจะไปลาดตระเวนตามหาน้องอีกคนหนึ่งนะทุกคนไปเรานอนกันก่อนนะทุกคน โอ้ยเย็น ไปกันเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปตามหาน้องมนุษย์ถ้ำกันนะทุกคนดูว่า ดูว่าน้องเขาจะพา
เดินเดินล่างเดินเดิน
ตรงไหนทุกคน ผมเห็นน้องเขาก็ไม่
ตอนนี้ก็ตื่นแล้วนะพี่
ไม่ค่อยโอ้ย
เฮ้ยระวังระวังพี่ระวัง อืมก็เดี๋ยวจะออกไปตามหาน้องอีกคนหนึ่งนะ
เนี่ยน้องเขาก็เดินตัวตรงปกตินะทุกคนเวลาออกมาจากนอกถ้ำเนี่ยนะฮันนะ
ใช่ครับผม
มันอยู่ในถ้ำบางทีอาจจะแค่เขาอาจจะกลัวว่าจะชนอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ
ฝนตกนี่ ดีที่ไม่ร้อน
เฮ้ย
ทุกคนกำลังจะ ตามหาคุณน้องอีกคนหนึ่งนะ น้องน้องน้ำอีกคนหนึ่งครับผมไม่รู้ว่า
โอ้ย
น้องหายไปไหนนะ อืม
เฮ้ยทุกคนฝนเริ่มลงเม็ดอีกแล้วนะทุกคน
อะไรพี่ อะไร
ยังไง
เป็นไรพี่ดา
ไม่รู้อยู่แถวนี้หรือเปล่า ยังไง ให้เขานำทางให้น้องเขานำทางไปเรื่อยๆทุกคน
ไม่รู้ว่าจะนำไปทางไหน เป็นรู้ตัวนะ
อืม
อะไรอะ
อะไร โอ้โอ้
ยังไงครับยังไงห้อง เอา กลับ
จับเฉยเลย
น่าจะเรียกตามหาอยู่นะทุกคน
บรรยากาศนี่สวยมากนะ
นะดู ไม่รู้ห้องมั้ง น้องเขาเดินวนไปวนมาอยู่ตรงนี้ทุกคน มีอะไรหรือเปล่าวะ
โอ้ เฮ้ย เฮ้ยน้องเขาร้องไห้ด้วยพี่
พี่ด้าน้องเขาเป็นไรอะ
น้องร้องไห้แล้วนะทุกคน เป็นไรอะ เป็นไร จะสื่อสารยังไงดีล่ะทีนี้
โอ้โอ้
ผมก็
ไม่ต้องร้อง
พี่ดาปลอบใจ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง ไปกลับกลับกลับทำกันดีกว่าฝนตกมากๆเลยไป เฮ้ยเออไปกลับกลับ
ไปกลับ
ไปไปกลับ
เดี๋ยวไปก่อนพี่
ก็ทุกคนครับเมื่อกี้ก็ได้พาน้อง ออกไปนะน้องก็ไปวนเวียนอยู่แต่ตรงตรงนั้นนะนะทุกคนไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่านะทุกคน ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแล้วน้องเขาก็เดินไปสักพักแล้วก็ร้องไห้นะทุกคน ก็ นะ ที่ผมก็ น่าจะจบเพียงเท่านี้ทุกคนเดี๋ยวค่ำคืนนี้ผมขอพักแรมกับน้องมนุษย์ถ้ำ อ่าต่อนะครับทุกคนนั่นน้องฮะนะเดี๋ยวค่ำคืนนี้เดี๋ยวเราจะพักพักแรมกับน้องมนุษย์มนุษย์ถ้ำนะ นะทุกคน ก็ ยังไงก็ถ้าทุกคนชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันเยอะๆกันด้วยนะครับทุกคนก็ อย่างที่ผมบอกไปคลิปข้างต้นนะครับนี่ก็เป็นน้องใหม่ของเรานะครับทุกคนฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับไปกดติดตามน้องไปเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับเพราะว่า
ครับผม
น้องเพิ่งน้องเพิ่งจะเคยมาถ่ายคลิปกับผมเป็นครั้งแรกนะทุกคน ก็ เออไม่ใช่นะไม่ใช่น้องถ่ายคลิปกับผมครั้งแรกน้องเคยเข้ามาในคลิปผมแล้วแล้วก็น้องบอกจะเปิดรอบหนึ่งนะใช่ไหม
ใช่พี่
แล้วก็แต่รอบนี้น้องได้เปิดแล้วเลยฝากทุกคนที่จะไปกดติดตามน้องกันเยอะๆด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ไว้ไว้นะทุกคน ก็เดี๋ยวผมกับน้องฮานก็เดี๋ยวขอไปทำภารกิจของเราต่อด้วยนะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับไปกันครับ
ครับ
บ๊ายบายครับ